ตอนนี้กลายเป็นคลองครับถนน ในซอย 11 ครับ รถก็ยัง สัญจรไปมาครับสำหรับ รถใหญ่เนาะเป็นรถกระบะ ยกสูง แต่ว่ารถเก๋งก็ลำบากนิดนึงฮะ วิ่งเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำไปเหยียบกระเด็นเข้าบ้านครับ นี่มีปัญหาอีก ค่อยวิ่งฮะ น้ำก็ไม่ถือว่าแรงไม่ขึ้นมาแรงมากเหมือนปี 53นะปี 53 ชั่วโมงหนึ่งมัน มาเยอะเลยแต่อันนี้มัน ไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่ครับ แต่ว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านตรงที่ท่วมหนักๆก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เซ็นเข้าบ้านเขาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะเพราะว่ามัน จะอยู่หรือว่าจะถอยก่อน แต่ว่ามันก็หนักพอสมควรอยู่ตรงนี้ครับ นะถ้าวิ่งเร็วมันจะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับ ไปกระแทกกับบ้านเขานี่มันอันตราย นี่ก็หากระสอบทรายมากั้นหน้าบ้าน เครื่องซักผ้าร้านซักผ้าเนาะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ต่ำพอสมควรนะตรงนี้ รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งเลย มันจะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะต่ำสุด ขึ้นไปฝั่งซ้ายมือมันก็ไม่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมากมากมากมันก็ไม่เหลือแล้วครับ รถตะหนุ่มหรือเปล่าข้างหลัง เนี่ยนอนๆเลย ไปถึงนู่นแล้ว เอ๊ยยังไงต่อยังไง โอ้ยคนขายกับข้าวก็ขาย ยังไงแล้วเจ้านี่เนาะจะไปจอดขายตรงไหนอีก เรียบร้อยครับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ <laughs>
อุ้ยพ่อน้ำอะไรน่ะน้ำขี้
ขี้ล้วนๆเลย
เสียงนกไปทำไม
นี่ครับประมาณนี้ครับ โอ๊ยโอ๊ยลืมปิดประตู
ว้าว
ไอ้กี่บอกแต่มันกับมา
มันขึ้นอยู่ขึ้นว่า
แต่มันกับบ่แฮงอะนะ
เกือบจะลาดพุ่นแล้ว
เขาก็จะบ่หนีความเสีย
ตอนนั้นลึกของแม่ทำไมเขาไม่เห็นเข้าไปสักคน
รถใหญ่มาได้ไม่ใช่เหรอ
ได้กับมันวนกัน
บ่หมายถึงว่าคันนั้นบ่กล้าไป
กันไหน
คันสีขาว รถเก๋ง
มันก็เป็นตะยานอยู่กันคนว่าเป็นพื้นที่ก็ไม่กล้าไป
เออ
สูงกว่ารถพ่ออีกอะ
มันลึกเหรอพ่อ
สูงกว่ารถพ่อทำไมพ่อ
มันลึกประมาณไหนอะ
มันก็ไปเรื่อยๆอยู่นะ
ขนาดเขาเห็นในข่าวลึกประมาณเกือบไหมอะ
มาช้าๆ มันก็มาเรื่อยๆอยู่เนาะ
โอ้
ตรงนั้นไม่มีใครกล้าไปเลยแม่รถเก๋งก็เถอะเนาะ
จะเกิดปะ
บรรยากาศน้ำท่วมครับพี่น้องครับ นี่คือซอย30กันยาปลายนาครับซอย11หน้าเทคโนราชมงคลเนาะ ปริมาณน้ำก็ ช่วงนี้ก็ 8:19 น.ครับ น้ำจะมาช่วงประมาณตี 4ตี 5เนาะ ถ้าเป็นรถยนต์กระบะก็มาได้นะตรงนี้ซอยนี้นะ แต่รถเก๋งนี่ไม่แนะนำมาเพราะว่า นะฮะในซอย มันจะมา มากเหมือนปี53หรือเปล่านะ ปี52 53ปีนั้น ก็ ท่วมหนักพอสมควรนะแต่อันนี้ก็น่าจะ หนักอยู่ไม่เบาเพราะว่า จากเวลาที่เขาปล่อยน้ำมาตรงนี้ก็ตี 5ก็ตรงนี้ก็8 โมงก็ กี่ชั่วโมงไปแล้ว ตรงนี้ตรงต่ำสุดนะตรงนี้ตรงแอ่งตรงนี้ ที่จะไปสู่ถนนใหญ่โอ้ถนนใหญ่ไปไหนปะเนาะถนนใหญ่นี่เนาะ นี่คือถนนใหญ่ครับ ผมคาดว่าอีกชั่วโมงนึงจะมาได้หรือเปล่าเนี่ยขาเข้ามาจะเข้ามาได้ไหมเนาะนี่ เข้าทางไหนเนาะนี่ รถก็ติดขัดแล้วครับในเมืองโคราช นี่คือหน้าเทคโนเนาะ โอ้ย ได้ปะเนาะนี่ครับ นี่คือ น้ำลำตะคองครับไหลมาจาก เขื่อนลำตะคองลงมาสู่โรงพยาบาลมหาราชนี่คือโรงพยาบาลมหาราชครับ ตอนนี้ หลังโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลก็น้ำเอ่อแล้วครับไม่น่ารอดครับ คงจะท่วมนะฮะตอนนี้บริเวณหลังโรงพยาบาลตอนนี้ก็ปิดแล้วฮะไม่ให้รถสัญจรเข้ามา เดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูข้างหน้าครับตรง ทางเข้ามหาราชฝั่งหน้าเนาะ